คือปีที่แล้วมันปีที่น่าทึ่ง คนอายุสี่สิบสามเนี่ยมาเล่นกับทีมใหม่
ครับ อืม
แต่ยังสามารถที่จะรันทีมได้อย่างดี คนที่เป็นคู่บุญจริงๆ ถ้าให้คนเดียวเลยเนี่ย พี่ให้พาดพิงถึงจิมมี่จีนิดนึง ขว้างไปทำไมลูกนั้น
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
เวลาที่เราคุยกันถึงทอม เบรดี้ในแง่ของความยอดเยี่ยมตลอดอาชีพการงานของเขา ยี่สิบสอง ฤดูกาลใน เอ็น เอฟ แอล นะครับ มีหลากหลายเรื่องที่เราน่าจะดูแล้วเก็บนำมาใช้ได้ แต่เช่นกันนะครับ
อืม
ทอม เบรดี้ก็โดดเด่นในเรื่องของเกมในสนาม ดังนั้นเราทำเป็น อี พี พิเศษกันเลยนะครับ กับคำถามง่ายๆ สี่ คำถาม ถามกันง่ายๆเลยนะครับ คำถามแรก ปีที่ดีที่สุดของทอม เบรดี้คือปีไหน คำถามที่สองนะครับ ปีคู่บุญของทอม เบรดี้ที่ประสบความสำเร็จ ปีที่เวลาเราจะนึกถึงทอม เบรดี้เราจะนึกถึงใคร อย่างที่สาม ท่าไม้ตายครับ หรือว่าจะเป็นภาพจำในสนามก็ได้ ภาพไหนที่เป็นภาพจำที่ติดตาที่สุดของทอม เบรดี้ และสุดท้ายนะครับ จุดแข็งของทอม เบรดี้ จุดแข็งที่สุดในเกม เอ็น เอฟ แอล เนี่ยนะครับ คืออะไร อย่าคิดกันนานเลยครับ ว่าแล้วชวนพระอาจารย์เข้ามาเลยดีกว่านะครับ มาพี่สุเมธเรามาหาคำตอบกันเลยครับ เกี่ยวกับสี่ซ่าห้าคำถามที่ผ่านมานะครับ
โอเคครับ
เอามาเลยนะครับ เริ่มต้นกันครับพี่สุเมธครับ ปีไหนครับที่พี่สุเมธคิดว่าเป็นปีทอง เป็นปีที่ดีที่สุดของทอม เบรดี้ครับ
คือถ้าดูจากสถิติแน่นอนต้องเป็นปี สองพันเจ็ด คือปีนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆของทอม
อืม
เบรดี้ก็คืออันดับแรกเป็นทีมที่สมัยก่อนเนี่ยยังเล่นกัน สิบหก เกม ก็คือชนะรวดทั้ง
ครับ
สิบหก เกม
อืม
เพียงแต่ว่ามันเกือบจะ perfect season อยู่แล้วอะ เกือบจะเป็นเหมือนไมอามี่ที่สามารถชนะตั้งแต่เกมแรกจนถึงซูเปอร์โบว์
ครับ
แต่เบรดี้เกือบจะทำได้ แต่ว่าไปพลาดท่าแพ้กับไจแอนท์ในซูเปอร์โบว์ครั้งที่สี่สิบสอง
อืม
แพ้แบบฉิวเฉียดด้วยนะ สิบเจ็ดต่อสิบสี่
ครับ
แต่ถ้าเอาสถิติส่วนตัวของเบรดี้เนี่ย ถือว่าปีนั้นเป็นปีสุดยอด เนื่องจากพาทีมชนะรวดในฤดูกาลปกติแล้วเนี่ย
อืม
ยังมีเปอร์เซ็นต์ในการขว้างรับได้เนี่ย หกสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ดีที่สุดในอาชีพ
ครับ
แล้วก็ขว้าง
อืม
ห้าสิบ ทัชดาวน์ในฤดูกาลเดียว
บ้าไปแล้ว
ก็ดีที่สุดในอาชีพ
<chuckles> ใช่บ้าไปแล้ว
แล้วก็ยังสา- สามารถทำเรตติ้ง
อืม
เฉลี่ยทั้งฤดูกาลเนี่ย หนึ่ ร้อยสิบเจ็ดจุดสอง อันนี้ก็ดีที่สุดในอาชีพ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่าผลงานส่วนตัวแน่นอน
ครับ
ยังไงก็ต้องบอกว่าเป็นปี สองพันเจ็ด เพราะว่าเป็นปีที่สุดยอด
อืม
แล้วปีนั้นเนี่ย
ครับ
เบรดี้ได้ เอ็ม วี พี ด้วย แล้วก็ได้รับตำแหน่งผู้เล่นทีมบุกยอดเยี่ยมด้วย
ใช่ๆ อืม นะครับ อันนี้คือจากตัวเลขนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าจากความรู้สึกส่วนตัวล่ะพี่สุเมธ
อืม
มันอาจจะคาใจว่าตัวเลข
พี่ว่าปีที่แล้ว
ตัวเลขมันดี แต่ว่าไปไม่สุด แต่ถามผมนะครับ ผมชอบปีที่แล้วนะ เอาจริง ๆ นะ
พี่ พี่กำลังจะบอกเลย
เออผมชอบผมชอบ เออ ผมชอบปีที่แล้วนะครับผมว่าปีที่แล้วเป็นปีที่ดีมากของเขา
คือปีที่แล้วที่มัน คือปีที่แล้วมันปีที่น่าทึ่งตรงที่ว่า
ครับ
เฮ้ย คนอายุตอนนั้นมัน สี่สิบสาม คนอายุสี่สิบสาม
ครับ
เนี่ย แต่สามารถที่จะย้ายจากทีมที่อยู่มาแต่อ้อนแต่ออกเนี่ย แล้วมาเล่นกับทีมใหม่
อืม ๆ
แต่ยังสามารถที่จะรันทีมได้อย่างดีเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจ
ครับ
หรือแม้ถ้าถ้าเทียบแล้วปีเนี้ยก็มหัศจรรย์เหมือนกันนะ
อืม
ถ้ามองในแง่ของ ของการที่ quarterback อายุ สี่สิบสี่ แต่ขว้างระดับ ห้าพันสามร้อยสิบหก หลาเนี่ย บางคนอาจจะบอก อ้าว ที่มันได้ ห้าพัน กว่าหลา เพราะปีนี้มันเพิ่มเกมอีกเกมหนึ่ง แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
อา
มันก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากอยู่ดีอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วง สอง ปีท้ายเนี่ย ก็ถือว่าเป็น สอง ปีที่ยอดเยี่ยมของเบรดี้เหมือนกัน
อืม
ก็คือปีที่แล้วแล้ว
ใช่ครับ คือหลายคนก็เลยบอกว่า สอง ปีที่ผ่านมาสิ่งที่ เบรดี้ ทำกับ Tampa Bay Buccaneers เนี่ยมีศักดิ์และสิทธิ์มากพอ ที่ จะ retire เบอร์เสื้อให้ได้เลย หรือว่าจะมี เอ่อ จะทำเป็นเหมือนกับว่าแบบแขวนป้ายอะไรไว้ให้ หรือว่าจะแม้แต่อนุสาวรีย์ก็ ก็ไม่เคอะเขินกับสิ่งที่ เบรดี้ สร้างเอาไว้ในระยะเวลาสั้น ๆ เพียงแค่ สอง ฤดูกาล
ก็ขึ้นอยู่ไอ้เรื่องการ retire เบอร์ก็อย่างที่บอกไปว่า
ใช่
ปัจจุบันเนี่ยแต่ละทีมเนี่ยเขาพยายามที่จะกำหนดหรือว่าพูดง่ายๆว่าจะไม่พยายามที่จะ retire เบอร์แบบพร่ำเพรื่อ เพราะว่าเขากลัวว่าหลังๆเดี๋ยวเบอร์มันจะไม่มีใช้อะแล้วถ้าเกิดเป็นเบอร์สำคัญเนี่ยมันมันจะทำให้รุ่นหลังๆเนี่ยโอกาสที่จะใช้น้อย
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ retire เบอร์เนี่ยอย่างน้อยๆเบอร์ที่จะเป็นเบอร์เกียรติยศ คนที่จะได้รับเกียรติใส่เบอร์เนี่ยต้องเป็นคนที่มีความสำคัญจริงๆ
อืม
อย่างยกตัวอย่างเอาเทียบง่ายๆแต่ถ้าเกิดเป็นทีม
ครับ
Dallas Cowboys เนี่ยถ้าปีกใส่เบอร์ แปดสิบแปด เนี่ยเบอร์นี้ยังไม่ได้ retire แต่เป็นเบอร์ที่เหมือนกับเป็นเบอร์เกียรติยศ
อืม
ใครที่มีความสามารถเนี่ยถึงจะได้รับเกียรติที่จะใส่เบอร์นี้ได้ แล้วก็อีกอย่างก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครต่อไปอยากจะใส่เบอร์นี้ถ้าใครที่จะใส่เบอร์
ครับ
สิบสอง ที่ทีม Tampa Bay Buccaneers ก็อาจจะต้องโทรศัพท์ไปขออนุญาตกับเบรดี้นิดนึงเพื่อ
อืม
เป็นการให้เกียรติว่าผมขอใส่เบอร์นี้นะ แต่ว่าก่อนที่จะ
เออนะป๋านะ นะป๋านะ
เออ แต่ แต่ว่าก่อนที่จะไปขอเขาอะกรุณาดูหนังหน้าตัวเองและดูฝีมือตัวเองว่ามันควรจะขอเขาใส่เบอร์นี้ป่ะ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวทำเบอร์เขาเสีย
อ้าว อย่าไปกลัวสิ
อะไรอะไร
คนเรามันต้องใช้เป็นการกระตุ้นกันนะครับ
<chuckles> แต่ว่า
อืม
อย่างที่บอกไงว่าก่อนที่จะไปขอเบรดี้แสดงว่าต้องถูก draft เข้ามาแล้วคนที่ถูก
ใช่
draft เข้ามาเนี่ยผลงานมันต้องไม่กระจอกเอาเงี้ย
นะครับ โอเคนะครับผม
อืม
ดังนั้นคำตอบเนี่ยออกมาใกล้เคียงกันนะครับพี่สุเมธ โดยส่วนตัวแล้วพี่สุเมธมองไว้ สอง ฤดูกาลนะครับ แต่ผมอะฤดูกาลเดียวเลยนะครับ พี่สุเมธมองว่าไอ้ปีที่เป็น <chuckles> เป็นเกือบจะ almost perfect season แต่ว่าจบอย่างโคตรเจ็บใจเนี่ย ปีนั้นถือว่าตามตัวเลขแล้วเป็นปีที่ดีมากๆ น่าจะดีที่สุดของ ทอม เบรดี้ แล้วนะครับ ปีที่ชนะ
ครับ
สิบหกศูนย์ แล้วก็ไปแพ้ให้กับ อ่า ทางด้านของ Giants นะครับ ซึ่ง Giants นี่โคตรแสบเลยนะครับ
อือฮึ
ซัดเบรดี้
โอ้โห
สอง Super Bowl เลยฮะ
สองหน
นะครับ
<chuckles>
สองพันเจ็ด
ใช่
กับ สองพันสิบเอ็ด นะครับ ส่วนตัวผม ผมชอบปีที่พา Buccaneers ได้แชมป์ ผมว่าเขาแบกอะไรเอาไว้เยอะดี
อืม
แม้ว่าทีมจะดูแกร่งก็ตามนะ
อืม
ผม แต่ว่าผมว่าเขาแบกอะไรไว้เยอะดีนะครับ แบกบทพิสูจน์ของตัวเองเอาไว้เยอะมากๆนะครับ เอาล่ะ มากันที่คำถามนี้ ตลอด ยี่สิบสอง ฤดูกาล ตลอดที่ได้แชมป์มาอย่างมากมาย หนึ่งในคนที่เก่งเหลือเกินนะครับ ตัวเลขในการทำทัชดาวน์จากการขว้าง ตัวเลขจากการทำระยะหลาเนี่ย แน่นอนว่าตัวเลขพวกนี้เกิดไม่ได้ ถ้าไม่มีปีก ถูกไหมนะครับ
อืม
ขว้างเก่งแค่ไหนถ้ามันรับไม่ได้ก็จบกันนะครับ ดังนั้นเราจะมาควานหาปีกคู่บุญ ปีกที่เวลานึกถึงทอมเบรดี้แล้ว หน้าคนนี้ต้องลอยขึ้นมา พี่สุเมธมองว่าปีกที่คู่ใจทอมเบรดี้ที่ดีที่สุดเลยตลอดอาชีพของเขามีใครบ้างครับ
คืออย่างนี้ต้องต้องแบ่งเป็นสองช่วงนะเพราะเบรดี้เนี่ยเขาจะมีช่วงที่ประสบความสำเร็จเนี่ยอยู่สองช่วงก็คือช่วงแรกเนี่ยตอนที่ขึ้นมาเล่นใหม่ๆเนี่ยที่เป็นตัวจริงตั้งแต่ปี
ครับ ครับผม
สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสี่อ่ะคือ สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสี่ เนี่ยเว้นแค่ปี สองพันสอง นั่นเองที่ไม่ได้นอกนั้นเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยได้สามซูเปอร์โบว์เลยแล้วปีกที่เป็นปีกคู่บุญของเอ่อเบรดี้ในช่วงนั้นคือดิออนแบรนด์
อืม ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นปีกที่มีความเร็วจัดแล้วก็เป็นปีกที่เป็นคู่ใจหลังจากนั้นเบรดี้จะมีช่วงที่ห่างหายจากซูเปอร์โบว์เลยนะในช่วงปีสองพันห้า
อืม ครับ
สองพันสิบสาม ในช่วงเวลาประมาณสักสิบปีช่วงนั้นเนี่ยคือเข้ารอบลึกอะแต่ไม่ถึงซูเปอร์โบว์จะกลับมาอีกทีก็คือช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบแปด ที่ทีมสามารถได้สามซูเปอร์โบว์แล้วกำลังสำคัญในช่วงนั้นเนี่ยจะมีอยู่สองปีกก็คือมีจูเลียน
ครับ
เอเดลแมนแล้วก็มีล็อบกอนคาวสกี้แต่ถามว่าถ้าเป็นคู่บุญจริงๆกับทางเบรดี้เนี่ยคือแรนดี้มอสนี่ก็ใช่อะนะก็คือเป็นเป็นปีกคนหนึ่งแต่ถ้าส่วนตัวพี่นะคนที่เป็นคู่บุญจริงๆถ้าให้คนเดียวเลยเนี่ยพี่ให้กลองคือกลองเนี่ยร่วมหัวจมท้ายกับเบรดี้ตั้งแต่สมัยอยู่ที่เพเทรียตแล้วก็อยู่ที่ทีมบัคคเนียสคือพูดง่ายๆว่า
อืม ครับ อืม อ๋อ ครับ อืม ๆ
กลองขนาดเลิกเล่นเนี่ยพอรู้ว่าเบรดี้มาอยู่บัคคเนียเนี่ย ยอมที่จะกลับมาเล่น เพราะว่าต้องการช่วยเบรดี้ คือแรกๆเนี่ยกรองบอกเลยนะว่ามาเนี่ยไม่ใช่ช่วยอะไรหรอกช่วยบล็อกให้เบรดี้ เพราะรู้ว่าแรกๆเบรดี้น่าจะมีปัญหาในการที่จะ
ครับ
sync กับปีก เพราะฉะนั้นเขาจะมาช่วยบล็อกให้เบรดี้มีโอกาส
ครับ
แต่พอ
อืม
พอเบรดี้เริ่มที่จะ sync กับพวกปีกมากขึ้นเนี่ยช่วงปลายๆฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกลองเริ่มมีบทบาทในการรับบอลมากขึ้น นี่ก็คือเหมือนก็เป็นคู่ใจคู่บุญเลยว่าเขาเรียกว่าสร้างกันมาเพื่อที่จะทำให้เบรดี้ประสบความสำเร็จทั้งที่เพเทรียตแล้วก็ที่บัคคเนียส
อืม ครับผม โอเคนะครับ ก็ได้มาหลายชื่อทีเดียวนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจริง ๆ เนี่ยแบบผมอาจจะไม่ละเอียดเท่าไร แต่ผมอยากให้พี่สุเมธแบบเลือกมา อะ งั้นพี่สุเมธเลือก Wide Receiver ให้ด้วย แบ่งปีกในเราได้แล้วเป็น Gronk เราเอาปีกนอกด้วยคนเดียว
ปีกนอกคนเดียวนะพี่ให้เอลเดอร์แมนนะคือเอลเดอร์แมนเนี่ยใช่เอลเดอร์แมนนี่คือไม่ใช่เป็นปีกปีกคู่ใจอย่างเดียว
Edelman นะครับ
แต่ว่าเป็นคนที่สนิทกับเบรดี้แล้วก็รักเบรดี้มาก คิดดูว่าตอนที่กำลังมีข่าวอึมครึมว่าเบรดี้จะอยู่เพเทรียตต่อไหมจะไปไหมเอลเดอร์แมนนี่ถึงขนาดระดมทำเป็นแบบแคมเปญขึ้นมาเลยนะ
อืม
ให้เบรดี้อยู่กับทีม โดยการที่ทำเสื้อยืดทำ merchandise อะไรต่างๆออกมาขายเพื่อรณรงค์หาทุนในการที่จะล็อบบี้ให้แฟนๆเนี่ยช่วยกันแสดงจุดยืนว่าอยากให้เบรดี้อยู่กับเพเทรียตเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณไปถึงทางทีมด้วยว่าเฮ้ยยังไงช่วยเก็บเบรดี้เอาไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์นอกเหนือจากความที่เล่นกันอย่างรู้ใจเล่นกันได้อย่างดีแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องความรู้สึกส่วนตัวที่ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยเหมือนกับว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมในสนามอย่างเดียวมันเหมือนเป็นเพื่อนรักเพื่อนตายเพื่อนที่จะ
อืม
สามารถแชร์อะไรกันต่างๆได้เนี่ยถ้าเลือกเนี่ยพี่ว่าเอเดอร์แมนเป็นมากกว่าปีที่รู้ใจอ่ะมันเป็น
ครับ อืม
คือเพื่อนว่าเป็นคนในครอบครัวได้เลยอ่ะ
ใช่ครับ เออ ก็ถือว่าโอเคนะ
อืม
ส่วนตัวผมอะ ผมชอบ Randy Moss เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วตั้งแต่ Vikings นะครับ ผมก็เลยคิดว่าแบบ
อืม
เออ แต่ก็ดี แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาความลึกซึ้งก็น่าจะต้อง สอง คนนี้แหละนะครับ ปีกตัวเล็กอย่าง
อืม
Edelman แล้วก็ทางด้านของ Gronk ปีกในตัวใหญ่ ดังนั้น ในคำถามนี้เรา สอง คนเห็นพ้องกันครับ
ครับ
<chuckles> ต่อไปครับพี่สุเมธครับ
<chuckles>
ท่าไม้ตายครับ หรือว่าโมเมนต์ประทับใจของ ทอม เบรดี้ ที่พี่สุเมธแบบนึกถึงช็อตไหนครับ
คือจริงๆถามว่าท่าไม้ตายเบรดี้อะมีไหมอ่ะ
อืม
คือถ้าพูดถึงตอนเนี้ยพี่ยังไม่นึกว่ามันจะมีท่าไม้ตายอะไรมากมายนะแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นภาพจำของเบรดี้อ่ะพี่จำว่าเบรดี้อ่ะเป็นคนที่มีดวงตาเพชฌฆาตอ่ะ
ครับ
คือสังเกตไหมว่าถ้าเกิดเวลาดูเกมที่เบรดี้เล่นเนี่ยเวลาที่เบรดี้เดินมาที่เอ่อบริเวณแนววางลูกแล้วเบรดี้มองไปที่อ่านเกมรับอ่ะดูสายตาของเบรดี้อ่ะคือ
อืม
พี่จะให้คำจำกัดความกับสายตาตรงนี้ว่าเป็นสายตาเพชฌฆาต คือการมองเกม
Eye of Tiger
ใช่ คือพูดง่ายๆว่าไอ้ดวงตาแบบเนี้ยมันเป็นดวงตาของผู้นำ
อืม
คือดวงตาของความมุ่งมั่น
อืม
ดวงตาของความที่พูดง่ายๆว่าพร้อมจะเผด็จศึกอ่ะ คือไม่ใช่มาแล้วแบบประเภทแบบเลิกลักเลิกลัก
อืม
แต่นี่มองอย่างมุ่งมั่นมองอย่างตั้งใจแล้วอ่านเกม เนี่ย
ครับ
สายตาตรงเนี้ยมันถือว่าเป็นไม้เด็ด คือพูดง่ายๆว่าผู้เล่นถ้าเกิดใครได้จ้องตาหรือว่าใครได้เห็นสายตาหรือว่าสบสายตาแบบนี้ของเบรดี้มีฝ่อนะ
ใช่ Gisele ยังฝ่อเลยครับ
อืม
ระทวยเลยล่ะ
โอ้โห อัน อัน อันนั้นก็ย้วยกันไป
นะ นะครับ ชนิดที่เรียกว่าต้องใช้แผนรถไฟฟ้าเที่ยว
<chuckles>
เอ่อ รถไฟเที่ยวสุดท้ายหมด อะไรเงี้ย ขอนอนด้วยเลยอะ นอนห้องฉันไหมอะไร
<laughs>
เงี้ย <chuckles> อันนี้ เอ วี ใช่ไหม <laughs>
<chuckles> ไปเพราะนู่น
นะครับ ต่อมานะครับ
อะฮะ
นั่นคืออย่างที่ สาม ซึ่งตรงนี้คล้อยตามทีเดียวนะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะมองกันว่าคำถามนี้คือคำถามที่ สี่ นะครับ หลายคนตอบกันมาค่อนข้างจะตรงกันนะครับ นั่นก็
อืม
เอ่อ คือเรื่องของบุคลิกความเป็นผู้นำและความเด็ดเดี่ยว ผมถามไปกับคำถามที่
อืม
สี่ นั่นก็คือว่าจุดแข็งที่สุด จุดแกร่งที่สุดของ ทอม เบรดี้ คือจุดไหนครับพี่สุเมธ
คือหลายๆคนที่ตะกี้เราอ่านคอมเมนต์ไปเนี่ย จะพูดถึงในเรื่องของการอ่านเกมรับ
อืม
พูดถึงความมีสมาธิ มีความใจเย็นอะไรต่างๆเนี่ย แต่อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่พี่อยากจะเสริม
ครับ
แล้วมันเป็นจุดที่ทำให้เบรดี้ประสบความสำเร็จก็คือ เบรดี้เป็นคนที่ไม่ฝืนเล่นแบบมั่วๆนะ
อา ใช่ ๆ ๆ
คือเราจะไม่เห็นเบรดี้แบบขว้างมั่วๆ
อืม
พูดถึงแบบเนี้ย ขออนุญาตแฟน โฟร์ตี้ไนเนอร์ นิดหนึ่ง
อืม
เขาแล้วก็พาดพิงถึงจิมมี่จีนิดหนึ่ง พี่
<chuckles>
ค่อนข้างจะข้องใจไอ้ลูกที่ขว้าง intercept ขว้างไปทำไมลูกนั้น
ลูกไหนลูกสุดท้ายเหรอ?
คือ ลูกสุดท้ายที่โดนกดดันโดนแอโรโดนัลโถมเข้ามา
อา
แล้วตัวเองก็โซซัดโซเซจะล้มมิล้มแหล่ แล้วก็อยู่ๆก็เขาเรียกต้องเคลี้ยงบอลอ่ะ มันไม่ขว้างบอล มันเรียกว่าเคลี้ยงอ่ะ คือ
ครับ
เนี่ยงัดลูกขึ้นมาเฉยๆ ไอ้ลูกที่งัดแบบนั้นเนี่ย ปีกมือดีแค่ไหนก็รับไม่ได้ เพราะลูกมันเนี่ย
อืม
ไม่มีทิศไม่มีทางที่ถูกต้อง แล้วลูกมันส่าย
ใช่
จับลูกก็ปลิ้นแล้ว
ครับ
รอบลูกลูกปลิ้นลอยขึ้นไปปุ๊บ โอ้โห แล้วความซวยบังเกิดคือมีผู้เล่นของแรมอยู่ตรงนั้นพอดี intercept
อืม
จบเกม ไอ้แบบเนี้ยเราจะไม่เห็นเบรดี้เล่นนะ ตลอด ยี่สิบสองปี
ครับ อืม
ไอ้ขว้างลูกมั่วๆ
นะก็
เล่นแบบฝืนๆเนี่ยไม่ค่อยเห็น
ใช่ แล้วเขาก็ดูไม่ได้แบบตามกระแสอะไรนะ เขาเหมือนกับว่าเขารู้ว่าจุดแข็งของเขาอยู่ตรงไหน และจุดอ่อนของเขาคืออะไรนะ เราก็จะไม่เห็นแบบ เบรดี้ แบบอยากวิ่งอยากอะไรอย่างงี้นะ ก็แบบก็ไปตามทรงอะ เราเด็ดขาดตรงนี้ แล้วทีมก็ ก็ทำให้ในสิ่งที่เขาเป็น ก็คือว่าคุณจะต้องมี Pocket ที่แข็งแรง เราหาให้ ถูกไหม นะครับ เราจะต้องแบบมีปีกที่ ปีกในตัวใหญ่หน่อยที่สามารถรับได้ แล้วก็เปิดทางได้บ้างในบางครั้ง ก็หาให้ได้ตลอดนะครับ ดังนั้นจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก
อืม
ๆ นะครับ ซึ่ง
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสังเกตดูว่าที่ที่บอกว่าเบรดี้ไม่มั่วคือว่าสังเกตดูว่าเวลาที่เบรดี้โดนกดดันแล้วรู้ว่าจะต้องโดน
ครับผม
sack เนี่ยเขาจะก้มให้ sack เลยนะ
อืม ๆ ๆ
ซึ่งแบบเนี้ยอย่างหนึ่งคือ save ตัวเองไม่เจ็บเพราะว่าถ้าไปฝืนมากๆคือ
ไม่เขิน ใช่
คือไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยแบบโอ้โดน sack เดี๋ยวเสียนะไม่จำเป็นคือ play นั้นโอเคไม่เป็นไรเริ่มต้น
เออ
play ใหม่ดีกว่าแต่ว่าไม่ไปฝืนเพราะอะไรไอ้ฝืนบางคนฝืนขว้างซีซัวมั่วก็โดน
ครับ
intercept หรือบางครั้งเนี่ยพยายามดิ้นรนเกินไปอ้าวกลายเป็นเดี๋ยวไอ้ข้อเท้าหักมั่งเดี๋ยวเอ็นเข่าฉีกบ้าง
อืม อ๋อ
ซึ่งตลอดการเล่นอาชีพของเบรดี้มีแค่ครั้งเดียว
ไอ้ไอ้ไอ้ดิ้นรน ครับผม อืม ไอ้ดิ้นรนเกินไป
ที่เอ็นเข่าฉีกก็คือสองพันแปด
ครับ ไอ้ดิ้นรนเกินไปจนลืมให้กรรมการแตะบอลนี่ อันนั้น อันนั้นเข้าข่ายไหมครับ?
โอ้โฮอันนั้นถือว่าเล่นแบบไม่มีสมาธิ
<chuckles> ซึ่งเราไม่เห็นเบรดี้
คือไม่
เราไม่เห็น เบรดี้
เราก็จะไม่เห็นเราก็จะไม่เห็นแบบนี้
อย่างงี้ เราจะไม่เห็นนะครับโอ้โฮ
อา
คือไม่ใช่ไร เดี๋ยวแฟน forty-niners เขาบอกทีมตัวเองก็ห่วย ก็ด่าทีมตัวเองสิ
โอ้เดี๋ยวก็จะมีด่าไม่ต้องกลัวไอ้ตอนที่มีการแจกรางวัลเดี๋ยวจะไปแจกตอนนั้น
<laughs> เออโอเค
เดี๋ยวจะไปแจกให้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมแจกให้แน่
โอเค ทอม เบรดี้ อยู่มา ยี่สิบสอง ปี มีคำปรามาส มีคำแซะ มี Hater เยอะมาก ถ้าผมจะถามพี่สุเมธแบบนี้ว่า
อืม
บทพิสูจน์ที่ ทอม เบรดี้ พิสูจน์ได้ดีที่สุดตลอดอาชีพเนี่ย พี่สุเมธมองไปที่ไหนครับ?
ถ้าเรามองไม่ว่าจะเป็นมุมไหนเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันไม่มีข้อสงสัยแล้วนะว่าเบรดี้เป็นสุดยอดของ quarterback หรือยัง
ครับ อืม
คือถึงแม้โอเคในระบบของอเมริกันเนี่ยเขาจะไม่ได้มีใครที่สุดคนเดียวเขาจะยกย่องคนที่ประสบความสำเร็จเพราะจะไม่มีบอกว่าเฮ้ยเบรดี้เก่งที่สุดเป็น number one แล้วเอ่อแมนนิงอันดับสองเหรอหรือเอ่อมอนทาน่าอันดับสามเหรอหรือเอ่อเอ่อทางแดนมาริโนอันดับสี่เหรอคือจริงๆเนี่ยเขาจะไม่มาเทียบแบบนั้น
อืม อืม ครับ
ขนาดนั้น เขาจะยกย่องในแต่ละช่วงแต่ละยุคว่าโอเคนะคนนี้ประสบความสำเร็จในยุคนั้นยุคนี้แล้วก็อะไรที่เป็นข้อสำเร็จของเขาแล้วเขาก็จะยกย่อง
อืม ครับ ครับ อืมอืม
มันถึงได้มี Hall of Fame ที่ยกย่องผู้เล่นในทุกๆตำแหน่งแต่ในกรณีของเบรดี้เนี่ยมันไม่ว่าจะมองมุมไหนอะมันก็ถือว่าสุดยอดทั้งนั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าแค่คนเดียวคือเราไม่ได้ว่าชูเบรดี้แล้วไปกดใครไม่ใช่
ครับ อืม ครับ อืม
คือ
อืม
เบรดี้ก็เป็นสุดยอดในขณะเดียวกันคนอื่นก็มีจุดเด่นจุดดีของเขาเหมือนกันแต่ถ้าจะบอกว่าเบรดี้ไม่เก่งเบรดี้ไม่ใช่
ครับ
GOAT อันนี้ในขณะที่พี่อาจจะไม่ได้เป็นแฟนของเบรดี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พี่เถียงคอเป็นเอ็นว่าไม่ใช่มันไม่สามารถจะปฏิเสธได้เลยว่าเบรดี้ไม่ใช่
อืม
GOAT เบรดี้คือ GOAT แน่ๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผลงานในเรื่องของการทีมพาทีมประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นผลงานส่วนตัวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเห็นเป็นวิทยาศาสตร์มันเห็นเป็น
ครับ อืม
paper ให้ได้ดูกันอยู่แล้วว่าเขาทำได้ดีแค่ไหนอ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่มีข้อสงสัยแต่ไม่ใช่หมายถึงว่ายกย่องให้แค่คนเดียวคนอื่นก็มีดีของเขามอนทาน่ามาริโนเอเวแล้วก็แมนนิงก็มีดีของเขาเหมือนกัน
อืม ครับ <chuckles> อา ก็คือ ครับ อืม นี่ สุเมธรักทุกคน <laughs> คืออยู่
อือฮึ
Tier เดียวกัน อยู่บนสุดเหมือนกันนะครับ
อา
เอออยู่บน
ใช่ครับ
อยู่บนสุดเหมือนกัน โอ้โฮ ท่าป๋ามากเลยนะเนี่ย ท่าป๋ามากเลยนะ
<laughs>
โอ้ สมัยก่อนนี่ห้อยพวงมาลัยนักร้องเปล่าเนี่ย
<laughs> โอ้โฮ ขอสักหน่อย
<laughs>
ขอสักหน่อย
เออ นะฮะ แม่คือจะบอกว่า
<chuckles> อือฮึ
เฮ้ย สมัยก่อนแจกดริงก์หรือเปล่านี่ ก็ดูพี่สุเมธไม่น่านะ อะไรอย่างงี้ ไม่ไม่น่าใช่ทรง
โอ้พี่มันก็ ไม่ใช่เที่ยวกลางคืนขนาดนั้น ไม่ป๋าขนาดนั้น แหม
ไม่ป๋าขนาดนั้นใช่ไหมเออ
เออ ไม่ป๋าขนาดนั้น
รำวงมีไหม รำวง
โอ้โฮ นี่ไปกันใหญ่ โอ้โฮ ถ้ารำวงนี่ไปกันใหญ่แล้ว
<laughs> โอ้ แต่อยากจะบอกว่า
โอ้โฮ
ถ้าเกิดใครเคยมีประสบการณ์เนี่ย โคตรมันเลยนะครับ ไอ้รำวงแล้วแบบเหมารอบเนี่ย
อ้อเหรอ
โอ้โฮ มันมากพี่
โอ้เหรอ จริงเหรอโอ้
มันมาก เป็นอ๋อเป็นการเมาเป็นการเมาแล้วเต้นในที่โล่งแจ้ง
พี่ไม่เคยไม่รู้
โอ้โฮ โคตรมัน <laughs>
<laughs> กลุ่ม ๆ อะฮะ
โอ้คือแบบ โอ้ มันมันมาก แล้วยิ่งแบบถ้าเกิดเพื่อนเราเยอะ ๆ ด้วยนะ มิน่ามันถึงตีกันน่ะ <chuckles>
<laughs> มันดูน่าหมั่นไส้มาก
โอ้มันมากมันมาก
อือฮึ
ใช่นะครับ เอาล่ะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เราพูดคุยกันถึง ทอม เบรดี้ นะครับ เรื่องราวที่เรามาคุยถึงคนที่มั่นคง คนที่อยู่มาอย่างยาวนาน พิสูจน์ตัวเองมาครั้งแล้วครั้งเล่า มีวิธีกะ พิสูจน์ได้อย่างยอดเยี่ยม ยี่สิบสอง ฤดูกาล มีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นนะครับ มีอะไรซ่อนอยู่ เขาเป็นคนที่โชคดี เจ็บไม่เยอะ แต่ภายใต้ความโชคดีมีหลากหลายกระบวนการที่ทำให้เขายืนอยู่ในจุดที่ยอดเยี่ยมได้อย่างยาวนานนะครับ แน่นอนครับ สิ่งแบบนี้เราสามารถเรียนรู้ได้จากพวกเขานะครับ สำหรับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อยู่มาณขนาดนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับ ทอม เบรดี้ สิ่งที่ผมชอบที่สุดเกี่ยวกับ ทอม เบรดี้ ผมว่าเขาเป็นอเมริกัน เขาเป็นพวก เอ่อ ฝั่งเวสเทิร์นที่มีความคลาสสิกแบบเอเชียนะ มันมีความเป็นเอเชียโรแมนติกครับพี่สุเมธ
อืม
แล้วก็คุณผู้ชมครับ เอเชียโรแมนติกมันว่าด้วยเรื่องของการทำซ้ำ
อืม
เอเชียโรแมนติกมันว่าด้วยเรื่องของการทำซ้ำ การฝึกซ้อม การทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ ไม่หลอกตัวเอง แล้วค่อยๆเรียนรู้พร้อมกับพัฒนาไปด้วยกัน
อืม
ผมว่าคนแบบนี้แหละครับ นี่คือจุดที่น่าจะ น่าจะเป็นจุดที่แกร่ง จุดที่แข็งที่สุด ที่ทำให้เขามีวันนี้ได้นะครับ กับเรื่องราวของเขา ทอม เบรดี้ ครับ จบดีมากเลยนะฮะ และนี่คือ อี พี นี้ของเรานะครับ
<chuckles>
เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ ว่ากันหลักๆด้วยเรื่องของ ซูเปอร์โบว์ นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะฮะ ผมกับพี่สุเมธลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจโด้จบอย่างคม
โอ้โฮ
<laughs>
โอ้โฮ อย่างมีสาระ
โอ้โห ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ